สวัสดีค่ะ ฟังนรีกุลเกตประภากร S U N Reporter ประจำโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ วันนี้นะคะ ฟังก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมบรรยากาศการสอบ GAT PAT ที่โรงเรียนศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งเป็นสนามสอบของฟังเอง ก็สำหรับฟังเองนะคะ ฟังก็รู้สึกว่ามันยากมากเลยแบบทุก part เลยค่ะเดี๋ยวเราไปถามเพื่อนๆกันดีกว่านะคะ part ไหนยากสุด
เคมีชีวฟิสิกส์ดาราศาสตร์ อีก part หนึ่ง part อะไรนะ
ศักยภาพ
ว่ายากหมดอ่ะ
คิดว่าชีวะน่าจะยากสุดครับ
คิดว่าน่าจะเป็นเคมีครับเพราะส่วนตัวคือไม่ถนัดวิชาเคมี
ค่ะมาถามคนต่อไปดีกว่า โรงเรียนฟังเหมือนกัน
บางช่วงก็อาจจะได้ บางช่วงก็ไม่ได้เลย
เหมือนกับข้อสอบเก่าที่เคยได้ลองทำหรือเปล่า
เคยลองทำฟิสิกส์แต่ว่าในนี้เหมือนแบบฟิสิกส์จะออกทฤษฎีเยอะมากกว่าาราศาสตร์นี่คือแบบ
ด ไม่ข้ามเลย
เพราะมันยังไม่ได้เรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ฟิสิกส์ก็จะมีแต่ทฤษฎีนะคะคำนวณไม่ค่อยมีปีที่แล้วปีก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีคำนวณบ้างหนูก็อาจจะคำนวณมา แต่ว่าปีนี้มันจะเน้นออกเรื่องทฤษฎีมากกว่าค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ การสอบ GAT PAT ที่โรงเรียนศรีอยุธยาแห่งนี้นะคะ ก็ถ้าสำหรับโรงเรียนฟังเองก็เตรียมอุดมนะคะ ก็น่าจะเป็นดาราศาสตร์ที่ยากที่สุดเพราะว่าเรียนเทอมสองก็ยังไม่ค่อยได้เรียนกันค่ะ ส่วนโรงเรียนอื่นก็มีหลากหลายค่ะแต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะฟังก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสอบได้อย่างที่ตัวเองหวังนะคะฟังนรีกุลรายงานจากสนามสอบ GAT PAT โรงเรียนศรีอยุธยาค่ะ
สวัสดีค่ะ เปียกค่ะ
ยุค่ะ
พวกเราสองคน S U N Reporter จากโรงเรียน
ศึกษานารี
โรงเรียนของเรานะคะ ก็ได้เป็นสนามสอบ
แกะแพะ
ไม่ใช่ GAT PAT
ค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์รวมความหวังของพี่ม หก ทุกท่านแล้วก็ผู้ปกครองทุกคนเลย
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนนะคะ ก็เตรียมตัวเป็นอย่างดี
ค่ะ
ทั้งอ่านหนังสือ
อ่า
ทั้งไปเรียนพิเศษเพิ่มเติม
ใช่
หรือเอาข้อสอบเก่ามาทำย้อนหลังก็มี
แล้วแม้กระทั่งอะไรคะคุณเปียกคะ
บนทุกที่ไหว้ทุกศาลค่ะ
งานหัวหมูงานดอกไม้ก็มานะคะ
ถูกต้องค่ะ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
หนึ่งสองสาม
ไปกันเลย
เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยนิพพานบนไปกี่ศาลเนี่ยวันเนี้ย
โอ้ยหลายศาลเป็นสิบ
ความรู้สึกแรกที่เข้าไปปุ๊บเจอข้อสอบทำไง
ยากโคตรยากเลย ยากแบบยากมาก เจอข้อแรกก็ยากแล้ว
เมื่อกี้ที่สอบมาเป็นไงบ้างคะ
ไม่ทันใช้คำว่าทำไม่ได้เลยดีกว่า ถ้าจะสอบ PAT สี่ก็เปลี่ยนโต๊ะให้มันเป็นโต๊ะกว้างๆหน่อยไม่เอาโต๊ะเลคเชอร์มันเขียนไม่ถนัด
แล้ววันนี้มั่นใจไหมคะ
ก็ร้อยบวกครับ
เราต้องบอกว่านี่นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ของจุดเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตของพวกพี่ๆเขานั่นเองค่ะ
ใช่ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ ใครที่กำลังจะสอบในคราวถัดไปเนี่ยก็ขอให้โชคดีทุกคนสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยานิกาจันศิลปิน และ
ดิฉันสุธีธิดากิจเจริญค่ะ พวกเรา S.U.N Reporter ประจำโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสองค่ะ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสองซึ่งเป็นซึ่งเป็นหนึ่งในสนามสอบ GAT PAT นะคะ ของจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ เราไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะว่าเด็กไทยจะเตรียมพร้อมกันมากแค่ไหนค่ะ ไปกันเลย
เราไปดูบรรยากาศกันมาแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างเพื่อนๆดูคึกคักกันน่าดูเลยสำหรับการเตรียมตัวสอบในวันนี้ใช่ไหมคะ
ดูแล้วทุกคนน่าจะเก็บคะแนน สามร้อย เต็มไปได้อย่างแน่นอนเลยครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูบทสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
ในส่วนที่เตรียมตัวมาก็คือทำได้
รู้สึกแย่ค่ะ <laughs> มันยากมาก เกินร้อยก็ดีแล้ว แต่ไม่น่าจะเกิน
GAT เนี่ยน่าจะได้เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่า PAT หนึ่งเนี่ยแบบไม่ไม่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะแบบยากมากอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บางข้อก็ออกคล้ายๆเดิมบางข้อก็แค่เปลี่ยนคำถามเปลี่ยนอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอมาเจอข้อสอบจริงบางข้อก็ทำไม่ได้เลย
ปีนี้มันเป็นปีที่เขาข้อสอบ soft กว่าทุกปีใช่ปะล่ะก็แบบง่ายแล้วปีหน้าจะยากอย่างเงี้ยเราก็เลยเตรียมทำยากๆมา พอมาเจอแบบข้อสอบจริงแล้วง่ายขึ้นก็รู้สึกโอเค
ง่ายกว่าปีที่แล้วครับก็น่าจะออกมาดีอยู่ครับ
GAT น่าจะทำได้เยอะค่ะ น่าจะ GAT เชื่อมโยงได้เต็มค่ะ
นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากนักเรียนที่มาสอบ GAT PAT จากสนามสอบโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสองกระผมนายสุกิจพูลสมบัติและ
ดิฉันนางสาวธนัฎคชพัฒน์จิรพรเลิศรายงานค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ครับอยู่กับผมทศลิ้นสดใสครับ S.U.N Reporter รายงานสดจากโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีครับ ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์การสอบครั้งใหญ่นะฮะของประเทศของเรานะครับ ก็คือการสอบ GAT PAT ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งมีเด็กม หก มากหน้าหลายตาจากทั่วภูมิภาคนะครับ ในภูมิภาคภาคกลางนะครับในเขตจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับที่มาสอบกันที่นี่นะครับ เราจะไปดูความรู้สึกของพวกเขาครับว่าสอบครั้งนี้วิชาอะไรยากที่สุดแล้วเขาจะมีคำพูดอะไรให้กับการสอบครั้งนี้ครับผมไปดูกันเลย
ยากที่สุดนะ PAT สองค่ะ
PAT สองครับ
PAT สองมั้งเพราะมันเยอะอะมีตั้งมีตั้งมีตั้งสามตัวเลย
ทำไม่ได้ไม่ได้อ่านเพลง
PAT หนึ่ง
หนึ่งนี่นะคะ
PAT หนึ่งค่ะ ยากสุด
ได้ทำไหม
ได้ทำค่ะ แต่ว่ายากมากค่ะ
แบบ GAT Eng ก็แบบง่ายๆ ต่อให้เพื่อนทั้งประเทศ ยี่สิบ ข้อ บาลีนี่อย่างกระสอบชีพราม
ฝรั่งเศสครับ ไม่รู้เรื่องอ่ะ เรียนมาสามปีก็ไม่ได้เข้าเส้นเลือดเลยอะ
PAT เจ็ดครับ เพราะผมไม่รู้อะไรเลย
เบนบอกเลยนะคะ สอบ GAT PAT นะ ไทย ส่วนวิชาที่ยากที่สุดนะคะ ก็คิดว่า แพทหนึ่งค่ะ สตองยันแม็กอะค่ะนั่งแกะนานมาก สตองยันแม็กแบบยันข้อสอบอะค่ะ ก็สามคำนี้จะให้นะคะ strong strong strong
ครับและนี่นะครับก็คือส่วนหนึ่งของความรู้สึกนะครับจากเพื่อนๆของพวกเรานะครับในการสอบ แกด แพท ครั้งที่หนึ่งครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเรียกว่าเด็ก ห้าเก้า ทุกคนจะต้องผ่านสนามสอบนี้นะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับสู้ๆนะครับแล้วก็มีที่เรียนไปพร้อมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมทศลิ้มสดใสนะครับและสุทธิภูมิพงษ์สุวรรณถ่ายภาพขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ